กุมารแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจเด็กโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ขอความร่วมมือคนไทยให้สังเกตอาการตนเอง หากเพียงแค่สงสัยค่ะ ยังไม่ต้องไปตรวจ เพราะว่าในโรงพยาบาลนะคะ ยังมีคนป่วยที่ไม่ใช่ติดเชื้อโควิด -19 รอรับการรักษาอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ถ้าสงสัยกักตัวเอง
กุมารแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจเด็กโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ขอความร่วมมือคนไทยให้สังเกตอาการตนเอง หากเพียงแค่สงสัยยังไม่ต้องไปตรวจ เพราะในโรงพยาบาลยังมีคนป่วยที่ไม่ติดเชื้อโควิด -19 รอการรักษาอีกจำนวนมาก นายแพทย์เพียรศักดิ์แซ่หว่อง กุมารแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจเด็กโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ กล่าวถึงอาการของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมขอความร่วมมือทุกคนในประเทศไทย ช่วยกันดูแลตัวเอง พร้อมระบุว่าหากแค่สงสัยแต่ไม่ได้มีประวัติเสี่ยง ไม่มีอาการให้สังเกตอาการที่บ้าน นายแพทย์เพียรศักดิ์บอกด้วยว่าสำหรับอาการผู้ป่วย คือนอกจากตรวจพบเชื้อร่วมกับไข้สูง จะมีอาการไอมาก หายใจลำบาก ผู้ป่วยบางรายจะเริ่มแน่นหน้าอก บางรายต้องใช้แรงในการหายใจมากกว่าปกติ หากเชื้อลุกลามไปที่ปอดก็จะไอมากขึ้น และเหนื่อยมากขึ้น เนื้อปอดเริ่มอักเสบ โดยเริ่มจากจุดเล็กๆ และขยายวงกว้าง ส่งผลให้ออกซิเจนในร่างกายลดต่ำลง ทำให้คนไข้ต้องหายใจแรงและเร็ว หัวใจทำงานหนักอาจทำให้เสียชีวิตในที่สุด ทั้งนี้หากถึงภาวะปอดเน่าทั้งสองข้าง ส่งผลให้มีโอกาสการเสียชีวิตเกินร้อยละ 50 ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยมีสิทธิ์รอดร้อยละ 60 ส่วนกลุ่มที่ติดเชื้อและมีโรคประจำตัว และภูมิร่างกายไม่ดีด้วยสาเหตุต่างๆ ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
ถ้าสงสัยกักตัวเอง ไม่มีที่ test ไม่จำเป็นต้องวิ่งหา test หรอกครับ อยู่ที่บ้านให้ครบ 14 วันสังเกตอาการ อาการดังต่อไปนี้ 3 อย่าง ที่จะต้องมาโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หนึ่ง ไข้สูงมาก ปกติไวรัส 3-4 วันไข้จะต้องลง ถ้า 5 วันแล้วไข้ไม่ลงเนี่ยให้กลับมา ให้มาพบแพทย์ ไข้ยังสูงมาก ไอมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือเชื้อวิ่งลงไปลึก ยิ่งลึกยิ่งไอ ถ้าถึงปอด ข้อที่ 3 คือจะหอบเหนื่อยหายใจลำบาก อาการ 3 อย่างนี้จะต้องรีบมานะครับ ในคนไข้ที่กักตัวแล้วคิดว่าตัวเองอาจจะติด แต่ยังไม่ได้ไปไหน กักตัวตามที่หมอบอก และมีอาการดังต่อไปนี้ กรุณามาที่โรงพยาบาล แล้วก็แจ้งด้วยว่าเรามีประวัติสัมผัสกับคนที่เป็นโควิด -19